สวัสดีครับ มาพบกับช่อง macronoz Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ กับเกม linerangers ครับผม วันนี้นะครับ linerangers ก็ยังคงมีโคลัมโบกับ แฟรี่เทล นะครับ ประจำเดือนตุลาคมนี้ ซึ่งในตอนนี้ครับ ตัวเกมนะครับได้เพิ่มโอกาสจับคู่ตัวนัตสึกับตัวลูซี่นะครับ แล้วก็เป็นเอลซ่ากับเกรนะครับ เพิ่มโอกาสอยู่ ใครที่ต้องการตามล่านะครับ ไปเปิดกาชาหากันได้นะครับผม อาจจะใช้ตั๋วหรือใช้รูบี้ที่เพิ่งปิดลีกไปนะครับ จัดกันได้เลยมือลั่นกันตามสะดวกเลย และใครได้ตัวอะไรนะครับ มาพิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม ก็นัตสึนะครับ ตอนนี้ยังอึดและเก่งมากนะครับผม สามารถไปดูได้ใน PVP ต่างๆ ที่ผมได้ PVP ในแต่ละคลิปไปนะครับ เจอนัตสึยังอึดมากนะครับผม และเอลซ่านะครับ เป็น damage ไม้ที่หนักมาก แถมมี reset skill แล้วก็ buff เพิ่มพื้นที่การใช้ทักษะกับเพื่อนให้ด้วยนะครับผม เป็นตัวที่ดีมากเลยในตอนนี้คนนิยมใช้กันมากนะครับ แล้วก็ตอนนี้ครับยังมีเพิ่มโอกาสตัวเกราะของเอลซ่าอยู่นะครับ เป็นเกียร์ที่ดีมากสำหรับในรอบนี้ครับ ใครต้องการเปิดตามล่าหากันได้เลยครับผมสำหรับใครที่ไม่ต้องการตัว Ranger แล้วมาหาเกียร์กันดีกว่าครับ เดือนนี้ค่อนข้างจะเกียร์ดีเลย 2 ชิ้น ทั้งธาตุไฟและธาตุไม้นะครับผม ยังเพิ่มโอกาสอยู่ไปตามล่าหากันได้ครับ มาครับสำหรับวันนี้เราจะไปเปิดกาชาเกียร์กันต่อเป็น episode ที่ 2 ครับ รอบแรกยังไม่เข็ดนะครับผม เรายังอยากจะได้เพิ่มอีกสักชิ้นหนึ่งไปดูกันครับว่าเราจะได้หรือเปล่าไปครับ ไปชมกันมาครับ มาเปิดกาชากันดีกว่า ไม่กี่รอบสุดท้ายนะครับผมยังไม่ยอมนะเพียงแค่ชิ้นเดียวอยากจะได้เพิ่ม เราก็มาวัดใจกันเลยครับผม ไปครับ รอบที่ 1 5 ดาวไปก่อน จะมาไหมรอบที่ 1 ผ่านไปยังไม่มานะครับ เกิดกาชาล้างซวยกันก่อนครับผมนะครับลองดูใหม่อีกรอบหนึ่งไปลุย มาลุ้นกันครับรอบที่ 2 เกราะ7ดาวเกราะ7ดาว มีแต่5ดาวโอ้โหได้ค้อนมา1ชิ้นแต่ก็เป็นค้อนเรียวนาดอยู่ดีครับ ขอ7ดาวได้ไหมโอ้โห หนักหน่วง ไปครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงกดทีเผลอไปอีกรอบหนึ่งครับผม รอบที่3มาดูกันครับ จะเพิ่มโอกาสจริงหรือไม่ ปืน6ดาวไม่เอากุญแจก็ไม่เอา5ดาวยิ่งไม่เอาใหญ่เลยไม่เอาครับไม่เอาไม่เอาทั้งนั้น อย่างเกลือ เกลือมากมากเลย นะครับเหลือรอบสุดท้าย รอบนี้จะได้อะไรติดไม้ติดมือกลับไปหรือเปล่านะครับผมมารอดูกัน ขอล้างเกลือแป๊บหนึ่งครับเค็มมาก อย่างเกลือเลยครับผม นะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงกดรอบสุดท้ายไปเลย จะมาไหม เกาะเอลซ่า ฮึบ6ดาว กางเกงก็ไม่เอา หมวกก็ไม่เอา แส้ก็ไม่อยากได้ โอ้โหเกียร์6ดาวมาแทนครับโอ้โห ชิ้นนี้น่าจะเป็นอาวุธโอเค ก็ จากค่าแล้วก็พอใช้ได้ครับไม่ได้ดีมากไม่ได้แย่ แต่อยากได้เกียร์7ดาวโอ้โหจบกันแล้วครับผมไม่ได้นะครับรอบนี้ โอ้โห เหนื่อยเลยครับรอบนี้ ไม่ไหวครับรอเก็บรูบี้ครับแล้วก็เดี๋ยวอาจจะมาเปิดใหม่ เป็น episode สุดท้ายนะครับเดี๋ยวจะไป PVP ล้างเกลือกันหน่อยนะครับผมไปครับไป ตกหลีกซะด้วย นะครับสักหน่อยนึงครับผม ทีมนี้ มีตัวตัดแร่5ตัวนะครับผมมามีเอลซ่าด้วยมาลองดูกัน ถึงจะไม่ได้เกียร์เอลซ่าแต่ก็ได้เกียร์ค้อนเลียวนาร์ดมาครับไม่รู้จะคุ้มกว่ากันหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยไปรอลุ้นอีกรอบนะครับจะเปิดถึงการันตีซะหน่อย ทีมนี้โหดมาก เอลซ่ายืนกันเพียบเลย แต่เราไม่กลัวครับเรามีเอริสครับผมธาตุไฟ ตะลุยเอลซ่าพังให้หมดเลย เรียบร้อยครับเอลซ่าตายเรียบเหลือแต่คิริวตัวเดียวนะครับผม ผสมกับคอมโบตัดแร่นะครับฝั่งตรงข้ามเรียกตัวไม่ได้แม้แต่ตัวเดียว เรียบร้อยครับผม กลับมา master 3เหมือนเดิมนะครับผม มาตานี้ มีตัดแร่โอ้6ตัวนะครับลองดูกัน ช่วงต้นลีก PVP นะครับต้นสัปดาห์ บอทไม่ได้แข็งแกร่งมากทีมเราน่าจะพอสู้ไหวกันนะครับ มาถึงบอทแช่ก่อนเลย โอ้ฝั่งนู้นมีแต่แสงมืดออกมาครับตัวธรรมดาน้อยเลย ลูเดียสจัดการชินจังเร็วฮิมาวาริ เกมม่วงตอนนี้เกมม่วงตั้งรับโหดขึ้นเยอะเลยนะครับดูได้จากการที่ ตำนานเริ่มเอาเกมม่วงกลับมาใช้ในทีมตั้งรับนะครับผม เหมือนแอบปรับค่าอะไรบางอย่างรู้สึกเกมม่วงจะใช้ skill ติดดีขึ้นนะครับ แต่เนื่องจากทางผมมีเจสสิก้าแก้ทางนะครับผม เจม่วงก็อาจจะยืนได้ลำบากสักนิดนึง ชนะได้ครับ เรียบร้อย นะครับอีกสักตาหนึ่ง โอ้โหทีมนี้มีตัวตัดแร่ตัวใหม่ด้วยตัวนี้ใช้งานไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับน่าจะดีแค่ความสามารถ hyper เหมือนกับตัวของยีราฟใบแดงใบเหลืองนะครับ skill น่าจะใช้งานไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่คนเลยไม่นำมาใช้กันนะครับใช้เป็นบาวไฟจะดีกว่าครับ ทีนี้ก็มีตัดแร่5ตัวนะครับ เอลซ่านัตสึด้วยโอ้มีตัวบินด้วยนะครับลองดูกัน ลุยครับผม จะไหวหรือไม่ ตัวบินเขาไม่ถึกนะครับโดนทีสองทีบินเลย ดูกันนะครับนัตสึอึดมากแค่ไหนมาดูกัน ถึงจะยืนไกลไปสักนิดแต่ก็ใช้เป็นตัวชนใกล้ได้นะครับผมยืนจุด100ยังพอรับได้ครับ ดูนะครับนัตสึยังไม่ตายเลย ยืนชนกับเมเรรัสหน้าตาเฉยเลยครับผม มีตายบ้างและเหลือแต่บาวไฟนะครับ บาวไฟยังใช้งานได้ดีนะครับใครมีก็เอาปั้นมาคอมโบแร่เนิร์ดได้นะครับ แต่ว่าถ้าให้เอามาใช้เป็นตัวชนไข้ตัวเดียวๆตัวเดียวเลยผมก็ไม่ค่อยจะแนะนำเท่าไหร่ อาจจะดีมากสำหรับใน Guild War นะครับแต่ว่าส่วน PVP นี่ผม ว่าค่อนข้างที่จะ ไม่ถึกมากสักเท่าไหร่นะครับอาจจะตายง่ายไปสักนิดนึง แต่ก็ใช้ได้ดีครับสำหรับคอมโบตัดแร่ ชนะไป3ตารวดแก้ความเกลือไปครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย